เมื่อยานสายหนังเหนียวยังถูกวางอยู่บนโต๊ะคลิปนี้อาจารย์พุชงจะมาเล่าอะไรให้เราฟังติดตามชมครับมาดูกันบนเสื้อนี้ที่เขาใช้ใส่ออกรบจริงๆนะครับจะให้อาจารย์พุชงถอดตอนถอดยันเนี่ยตอนไม่ออกครับวันนี้ใส่มาแล้วตัวยันต้องให้เพื่อนผมอาจารย์โดยตรงที่เราเขียนพวกนี้นะครับ ไอ้อย่างนี้มันยากอย่างนี้เราก็เรียกอย่างง่ยายยันตะกร้ออะไรเงี้ยยันตะกร้อ,อแล้วตรงการนี่ก็มีพระปิตวานทั้งเก้าครับนะพระนี่ถือว่าเป็นพระมห ah าอุดเงี่ยมัน<อ>เป็นเกียรตบทุกปิตวานทั้งเก้าครับ,รบนะแล้วคนที่จะเขียนได้นี่ต้องเข้าเขาเรียกอะไรอะไรสมาบัติเนะี่ยคือต้องอจำศีลแล้วถึงจะทําได้ไม่ใช่ว่าอยู่จะทําได้เราจำศีลอยู่หลายหลายวันแล้วถึงจะมาไีพลังหรือจะไปอัดใจพวกนี้แต่พวกนี้ตอนที่ทําเนี่ยเขาบอกว่า เป็นคลื่นนะตั้งอยู่เป็นเหมือนๆเนี่ยเป็นคลื่นเลยแบบกระดูกกระดิกได้หมดอ่ะกระดูกกระดิกได้หมดอ่ะเริงหรเรื่องเงี้ยเรื่องเรื่องพวกเนี้ยไม่เห็นกับตาก็ยังสงสัยเนี่ยแต่เห็นตวงกาแล้วก็หายสงสัยอาจารย์เคยเห็นแบบกับตาบเคยเห็นแต่ว่าปาดขิกไม่อาจารย์เคยเห็นปาดขิกสักนอนเด้งได้ไหมอาจารย์เต็มลำเลยเตลำเลยเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปต่อไปปากคลิปต่อไปดีแน่เอาอันนี้ก่อนไม่จบไม่จบ นี่เดียร์น่าจียันเนี่ยเห็นแม้ทุกๆอันเนี่ยจะเป็นภาพปิดตาภาพปิดตาปิดตวานอดปิดตวันทั้งก้าทั้งนั้นเลยคล้ายๆของวัชนะสงครามก็ต้องมีอิโรชนาบัตนยถึงจะทำได้นะคนที่ทำได้ต้องมีชานสูงมากเนี่ย ่ชุดเนี่ยชุดสี่คูร้อยเนี่ยสี่คูร้อยจ่าจงจ่าจงคงอีเนี่ยท่านทาได้หมดหลวงพ่อจ่าที่เหรียญเป็นแสนหลวงพ่อจงนี่ก็เป็นแสนหลวงพ่ออีก็เป็นแสนโอ้โหลวงพ่อคงยิ่งหลายหลายแสนเป็นล้านเลยเพราะฉะนั้นอาจารย์พวกนี้เดี๋ยวเป็นเหรียญท่านจะแพงมากเลยอันนี้แบบทุกอาจารย์รวมกันในเสื้อ อันนี้เลยอันนี้เขียนคงไม่ไหวเพราะนักทหารมันเยอะกันอ่าต้องเข้ารงพิมพ์อาจารย์ช็อกตายกันเยอะมายดูอีกฝั่งหนึ่งนะอาจารย์โอ้โหมหาอุดเหมืันรุ่นนี้รุ่นนี้เขาทํามาประมาณกี่ตัวนะครับเออเลขจริงๆยังไม่ทราบอ่ะแต่ว่าบอกว่าเป็นเลขหมื่นหลักหมื่นใช่ไหมครับก็มีสองสีนะเออสีแดงกับสีขาวแดงหมื่นขาวหมื่นอาจารย์มองเนี้ยแล้วปัจจุบันเหลืออยู่เยอะไหมอาจารย์โอ้โหก็เยอะไหมเหรอมันแทบจะไม่เห็นลว โอ้โหไม่ได้เป็นอันยากอ่ะอ๋อเป็นยันที่ยากด้วยยากยากสำหรับคนไม่รู้ไงอ๋อเราไม่รู้ถ้าเราไม่รู้จริงเราก็อย่าไปพูดอยไปพูดไปแล้วก็ขำๆอย่างนี้ไม่รู้ออกไม่รู้เดี๋ยวหาคนรู้มาคนรู้มันมีคนรู้มีฮะคนรู้เป็นลูกศิษย์อาจารย์อีกทีไม่ไม่ใช่เลยเป็นอาจารย์มีลูกศิษย์ก็มีตรงนี้ผมถามนี้เลยเรานั่งดูอ่ะเราก็ไปนั่งเขียนอย่างเงี้ยความศักดิ์สิทธิ์อะไรจะได้ไหมไม่ได้อ่ะอ่า ไนัยนไม่ใช่เขียนการ์ตูนนี่คือถ้าเบิกเขียนจริงๆอะวะคนเขาต้องไปไปครอบมาก่อนนะไม่ใช่เองนึกจะไปอ่านเขียนได้อะไรได้ก็แปว่าอย่างนี้ผมไปลอกผมนั่งเขียนเองตีเองเพราะเขาถ่ายรูปใหม่ไหมสมัยใหม่ถ่ายรูปใหม่ก็ทำเป็นแผ่นใหม่ซะเลยง่ายๆ ไม่สักสิทธิ์หรอกเพราะว่ามันมันไม่ใช่ไม่ได้ใส่พลังไม่ได้พล<ะ>ัง<ะ>อันเหมือนรถไม่มีน้ำมันออกไปไงอ่ะครับโอเคโอค้จะได้เข้าใจครับครับโอ้โหยคุยกันแป๊บเดียวได้ความรู้เยอะเลยแต่เรื่องประหลัดขิกสายมูผมยังรอดูอยู่นะครับอาจารย์พุทชงเพื่อนๆคนไหนดูคลิปแล้วรู้จักชื่อยันในเสื้อกันบ้างมาแชร์กันหน่อยนะครับ